Happy birthday to you.
6 เมษายน 2568 วันนี้เพื่อนๆพี่เคก็มาอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้ถึงนครนายก ซึ่งจริงแล้วพี่เคเกิดวันที่ 8 นะ แต่หลายคนน่าจะติดงานก็เลยมาวันที่ 6 แทน โดยในเดือนเมษายนนี้ก็จะมีวันเกิดของอาเสียงสมาชิกในกลุ่ม น้องหอมลูกสาวพี่บังเพื่อนพี่เค งั้นก็เลยถือโอกาสนี้มา Happy Birthday ด้วยกันเลยอ๋อแล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดร้านครัวบ้านเคครบรอบ 1 ปีด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
พ่ออวยพรหน่อยครับ ขอให้คุณพ่ออวยพรหน่อยครับ
ขอให้คุณพ่อมีความสุข
ไม่ใช่ไม่ใช่วันเกิดพ่อ
ไม่มีใครเกิดนอกจากเคมีใครอีก
น้องหอมน้องหอมน้องหอมหอม
น้อง
น้องหอม
น้องหอม
เสียงด้วยเสียง
เสียงด้วย
ที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
โอเคเหมารวมวันนี้
วันนี้วันเกิดร้านด้วย
อ๋อวันเกิดวันครบรอบ1 ปี
อ้าว
วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ลูกๆ ทั้งลูกเค ลูก
หอม
ลูกเสียงขอพระเจ้าอวยพรให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีสติปัญญาในการทำการงานทุกอย่างให้สำเร็จราบรื่นอย่างดี เป็นที่รักของทุกๆคนรอบข้างชีวิตของเรานะครับอาเมน
อาเมน
ซึ่งพี่เคก็ได้ของขวัญเป็นเสื้อฮาวายใส่เล่นสงกรานต์สีน้ำเงินสีโปรดเลย โดยทุกคนที่มาในวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทที่ขี่ฮาร์เลย์ออกทริปด้วยกัน ชื่อกลุ่มว่าให้รอมั๊ย มีสมาชิกทั้งหมด 12 คน ถ้านับลูกเมียแต่ละคนด้วยก็น่าจะ 20 กว่าคนได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่พวกเราได้มีร่วมกัน เพราะเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ถ้าเรายังหายใจอยู่ก็ควรสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แก่กันไว้ นั่นแหละดีที่สุด ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ผ่านมานครนายกก็อย่าลืมแวะร้านครัวบ้านเค Cafeyoulike นะครับ กับเมนูอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิดที่มีไว้ต้อนรับเลย แล้วพบกันขอบคุณมากครับ